สวัสดีค่ะ เดี๋ยวมื้อนี้เฮาสิมา พา FC ไป relax เนาะคล้ายๆแบบว่าไปฟังช่วงอีหลาธิดาลาวไลฟ์สดเมื่อคืนนี่ช่วงที่เพิ่นเบรกร้องเพลงแล้วแล้วก็มาช่วงพูดคุยกับ FC แฟนคลับ ในไลฟ์สดพูดคุยเว้านัวหัวม่วนกันเดี๋ยวเฮาไป ฟังอีหลาเว้ากับ FC พร้อมๆกันค่ะ
ค่ะ ทักทายพ่อแม่ๆอย่างเป็นทางการนะคะ
เพิ่นร้องเพลงแล้วเพิ่นก็
ขอบคุณหลายๆเด้อครับขอบคุณทุก
มาแล้วมาแล
เว้ากับ
กำลังแรง้ใจนะ
ว
พูดคุยกับ
ครับ
Super Thanks เลยค่ะ
แฟนคลับเป็นช่วงพูดคุยแฟน
ขอบคุณ
ขอบคุณ Super Thanks
คลับ
เพลงผมมีความสุขมาก
จากภาษาอังกฤษนะคะ ขอบคุณค่ะ
จากภาษา
ขอบคุณ
พี่
อังกฤษ
ครับ
ค่ะ20 ยูโร
จากคุณพี่นะคะ 20 ยูโรนะคะ
ขอบคุณมากเลยค่ะ
ยังมีอีกนะครับข้างบนนะครับ
ขอบคุณมากมายนะคะ
แล้วก็คุณ
พี่กิ๊กสู้เพื่อชีวิตนะคะขอบคุณมากเลยค่ะ
พุทธบ่ คุณภู โอ้พ่อดัก สะกดอยู่ตั้งนานสะกดอยู่ตั้งนานค่ะ
ขอบคุณคร
จากพ่อดักขัองธิดาลาว
บขอบคุณหลายๆเด้อครับขอบคุณครับ
ขอบคุณพ่อรักนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณหลายๆเด้อครับขอบคุณความรักความแพง
โอ้วันนี้มีคนส้มมาแม่เจี๊ยบสวยมากว่าซา
ที่เมตตาพวกเข้านะครับ
พี่กิ๊กสู้เพื่อชีวิตบอกแม่เจี๊ยบสวยมาก
บ้านศรีไลนะครับ
ขอบคุณค่ะ
โอ้ยผู้ใดล่ะ ใส่แว่นตาเนี่ย
แสดงว่าเพิ่นบ่ทันได้ไปเบิ่งหนัง
บ่แม่นเพิ่นบ่ทันได้ใส่แว่นเนี่ยเพิ่นลืมแว่นตา
อีหล่าใส่ชุดใหม่สวยมากเลย
ชุดใหม่อันงดงามจากแม่จอย USA
ชุดใหม่สวยมาก
ขอบคุณแม่จอยค่ะ
ขอบคุณชุดสวยๆจากแม่จอยนะคะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่
อีหล่า
แม่จอย
ะ
แต่งชุดแบบนี้สวยมาก
บอกว่าความเครียดทั้งหมดของบ้านศรีวิไลพักไว้ก่อนม่วนไปเลยเดี๋ยวแม่จอยดูแลเอง
ขอบคุณ
ขอบคุณครั
ขอบคุณค่ะ
บขอบคุณหลายๆ
ขอบคุณแม่จอยเนาะแม่จอยเพิ่น support ตลอด
โอ้
ขอบคุณครับ
ซื้อได้นะคะ แต่มันเหี่ยวหมดแล้วนะคะ มันยังไม่เกิดนะคะแต่ถึงแม้
อันนี้แบบอีหลาร้องเพลงมาแล้วเดี๋ยวเฮาสิเฮาคัดเอาแต่ช่วงที่แบบว่าเพิ่น
จะเป็นแบบนี้ มีคนมาทุบอันหม้อหินเรา
มาทักทายแฟนคลับพูดคุยแฟนคลับ
เอา หม้อข้าวหม้อแกงเรา เราก็จะพยายามสร้างผลงานที่ดีเอามาให้พ่อพ่อแม่แม่ได้รับชมแล้วก็ดูต่อไปนะคะ
ครับ
โอ้ยจะเป็นเพิ่นเว้าเป็น
แต่ที่สำคัญวันที่10นะครับ วันที่10นี้เราจะปล่อยเพลงใช่ไหมครับ6ผลงานเพลงเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เพลงอีหยังแน่
เพลงยังไงล่ะ
เออ น้ำตาหล่นบนที่นอน
ครับ
สาวนางผวารัก
ภาวะรัก
เชียอาย
วันที่มีรักเดียว
อ่า
ฝันรักฝันร้ายสาวกาฬสินธุ์สิ้นหวัง
สาม สี่ ห้า
พอแล้วบ่แต่งค่ะ
อ่า
หกเพล
ครับผม
หก
ฝากเป็นกำลัง
ง
บทเพลงแห่งความคิดทอดนะคะ
ใจให้อีหลานนี่เด้อค่ะเด้ อ
พ่อดักบอกว่าให้ผักเกิดก่อนไหมลูก
ของมาหักมาแพง
ขายผัก
1 ชั่วโมงเราจะปล่อย
เพิ่นสิไปขายผักว่านี่
6 เพลงนะครับ 10 นาทีต่อเพลงเพลงละ 10 นาที
ค่ะ
ฝากเป็นกำลังใจให้อีหลานนี่เด้อค่ะเด้
ตัว ขอบคุณเลยครับขอบคุณ Super Thanks ด้วยนะครับ
อ นะคะขอบคุณ Super Thanks ด้วยค่ะ
ขอบคุณทุกกำลังใจด้วยนะคะ
ชุดนี้สวยมากเลยอีหลาใส่ชุดนี้สวยเด้อ
ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้บ้านศรีวิไลของเราด้วยนะคะ
ครับผม
บ้านศรีวิไลของเราอยู่ได้เพราะกำลังแรงใจจากพ่อแม่พี่น้องที่มอบให้มาเด
มื้อนี้ เขา ก็ไปทางหญ้าแต่ว่าส่ว้นยายเขาสิขายใส่ว่าซั่นโอ
อ
หาต้ลาดไว้ก่อน
ว่าท่านได้เกิดอยู่เนาะ
เขาเงินราคาตลาดครับยาย
เราต้องหาตลาดไว้ก่อนดิ
เมื่อวันท่านได้เกิดได้ค่ะท่านได้ปลูกสั่งกระถางหยาแล้ว
นั่นแล้ว
หาแล้ว
ขายไว้ก่อน
เราต้องหาตลาดก่อนนี่ลูก
จองคิวไว้ก่อนเด้อค่ะ
หาตลาด
เว้าเป็นพี่น้องเอ้ย
สั่งจองไปเด้อผู้ใดอยากกินผักของธิดาลาวครับ ตอนนี้กำลังถางปลาอยู่บ่ทันได้ปลูกมื้ออื่นยังสิไปขุดขี้ดินมานะ
เป็นยอดจังไหนรอดติ
เรียนค่ะ
เฮ็ดพันธุ์ก็บ่ทันได้ซื้ออยู่มื้ออื่นนี่ล่ะจังสิได้ไปซื้อ
ปลูกผักบุ้งได้ล่ะมันจังได้เก็บไง
เพิ่นว่าแล้วเพิ่นว่าแม่เพิ่นมากินผัดผักบุ้งเพิ่นสิ
หาตลาดแล้วหาตลาด
อัน
ชวนยายเอาผักบุ้งมากา
แต่น้องธิดาเล่าก็ถอกค่ะเพราะว่าเงินน้องธิดาเล่าก็มีนะคะในหันผักค่ะ
<chuckles> ในหันพระ
นี่จักบาท
เป็นเหรียญเหรอคะมีอัน
โอ้
2-3 บาท 5 บาท 10 บาทนี่แหละค่ะ
เฮ้
ก็ได้ซื้อไข่อยู่เนาะ
ย
โอ้ค่ะใคร
โอ้พ่อตาไข่ซื้อเกลือไปแล้ว
ว่าอันเงินหานพานี่คือเงินที่เพิ่นนั่นหยอดกระปุกแล้วล้นกระปุกแล้วเพิ่นก็เอาไปวางฝากหลวงพ่อไว้อยู่
ส่งมาลัยน้ำใจให้
แต่ว่าเว้าก็เว้า
หานพระ
เด้อ
เนาะผู้เอามันก็ขี้ร้ายก็ได้เอา
ส่งมาลัยน้ำใจให้แล้วเด้อขอบคุณค่ะ
ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมาลัยแล้วก็
โอ้ยวันนี้ละบัดธิดาสิได้ซื้อได้พักมาปลูกมื้ออื่น
กำลังใจด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณพี่น้องหลายๆกันแล้ว
<chuckles>
ก่อนที่พี่น้องสิปลูกผักอันส่งมาไล่ที่ดาไปซื้อในผักก่อนเด้อ
กันนะครับ
แม่จอยบอกว่าฝากผักให้แม่จอยเนี่ยเด้อ
อืม
มาจากไหนละบาทเนี่ย
ต้องบอกแม่จอยมากินที่
มื้ออื่นไปซื้อได้ผักกันก่อนเนาะ
ค่ะ
ต้องบอกแม่จอยมากินน้ำมีหลา
แม่จอยต้องมากินน้ำมีหลาด้วยค่ะ
อืมบอกเพชรเป็น
เอาได้ทางอะไรเพื่อนเนาะเอาถ้าเด็กฝูงอยู่
<chuckles>
เอิ้นแม่จอยมากินหรือว่าเอิ้นเพิ่นมาถางหญ้าซอย
ทางหยาซอยค่ะ
หนูถางหญ้าท่านได้เลี้ยวอยู่ด้วยตอนนี้
ยังค่ะ เขาจะถามมาถึงพูดเลย
ขอบคุณคุณสลาวนาตกเต็ม Super Thanks 200ค่ะ
ขอบคุณคร
ขอบคุณค่ะ
แม่นอยู่ค่ะ
ับ
ว่าอะไรนะผักแล้วสองอย่างปีศาจไร้เงาอีก 39ค่ะ
น้องนีน่าจะเรื่องที่ไปบ่มีคำสิบรรยายเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
แล้วก็คลิปนะคะ
ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป
และ
เห็นคลิปอาจารย์พูดแล้วพูดถึงความเสียหายนี่ผมสงสารมากค่ะแม่นอีหลีจากพากันกินข้าวกินน้ำบ่ลงเลยค่ะ
ทุกบาทเราจะเก็บ เพื่อที่จะ ต่อให้แม่จอยช่วยแม่จอยจะช่วยว่าเราขาดเท่าไหร่
ครับ
ค่ะเราจะ
เพราะว่าไอ้เพิ่นถูก hack เนาะ
เสียใจคักหลายคนฟังยายก็
เพจถูก
ค่ะ
hack
ลูกพากันหาไห้ใส่กันนะคะ
ตั้งแต่วันนี้เราจะตั้งใจเก็บหอมหอมฮิต
<laughs>
เก็บหอมรอมริบ
เก็บหอมหอมริบ
เก็บหอมรอมริบ
โอ้ยอีหลาก็ได้เนาะ
นะครับ
ตีลังกาถนูลูก
น้ำตากำลังสิออกได้บ่หั่น
ภาษาลาวดิ
ได้ยินว่าเก็บหอมหอมฮิบหยุดจึกเลย
<chuckles> เก็บหอมหอมริบ
คลิปกันคลิปแน่นะ
นอกจากวันนี้นะคะเราจะเริ่มต้นชีวิตใหม่นะคะ
อืม
จะเก็บหอมรอมริบ
เออ
นะคะมาทาง
ชอบกินหมูกระทะบอกเพิ่น
บ่อเศร้าค่ะ
เอ้า
เอา
กับประหยัดได้ไหมล่ะเนาะย้ำปลาแดกว่าซั่นเนาะ
ขอบคุณแตกแตกบอกเขาเป็นยังก่อน
เปิดแตก
ซุปเปอร์แตก
ซุปเปอร์แต้งจาก
ซุปเปอร์แตงมันว่าแตก
พ่อพ่อแม่แม่น้ำเด้อค่ะ
ยังก็แจกแจก เมื่อได้ก็แจกแจกแจก
ๆเออ
บ่มีตุกๆเลย
ขอบคุณมาลัย200 ด้วยนะ
พ่อได้หัวเนาะพี่น้องพ่อได้
ขอบคุณครั
ขอบคุณค่ะ
พ่อดักบอกว่าถ้าวันไหนหิวหมูกระทะบอกพ่อดักนะเดี๋ยวจะจัดให้
อัน
ผู้วิ่งพี่อยากรู้กันทาง
เออ <chuckles> โอ้ย
บอยู่ทั้งหมดเลย
เว้าเป็นเป็น
มีคนคอมเมนต์ว่าร้องเพลงพระเจ้าใหญ่หรือใช่ธิดาต้องร้องต้องเฮ็ดทาพ่อแดงนำมาสั่น
เอาเฮ็ดให้เพิ่มได้ล่ะ
เฮ็ดมันกระโดด
อะไรนะคะ
เอารถพ่อแดงมาอยู่ดอกพ่อแดงนี้แล้ว
เพลงไหนพ่อแดงเพลงไหน
เอามา
หนึ่งสองสาม
ช่วยไอ้ช่วย
<laughs>
อยู่เพลงนึงอะไรนะ
กินน้องแท่งเก่า
เออ
ไอ้กินน้องแฟนเก่าพิธีกรประกาศในงาน
พ่อแดงว่ากล้าร้องเลยอีหลาร้อง
<laughs> โอ้ย อีหล่าเอ้ย
พ่อแดงพ่อกล้าเพิ่มเลยแล้วพ่อแดงเอาอย่างนี้เลย
พ่อแดงว่ากล้าร้องหรอกค่ะความมั่นใจเลยล่ะ
เออ
เอาเด้
<chuckles>
แล้ว เพิ่นบอกว่า ถ้าพี่ปรารถนากลับมาวันไหนจะให้มาลัยนะเพราะว่าเป็นเงินลาวจะได้โอนเข้าให้บัญชีพี่ปรารถนาเด้อ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
เสือหอบฝันขามโค้ง10
โอ้10 โต
โตได้บ่
เอ
โอ้
ได้
ได้ค่ะ
อ
ไหมไม่รู้นะคะ
ได้ครับได้ได้เวลาเขาหลอกเพลงกับอัน
มาแต่ว่าเราเอิ้นเจ้าพ่อใหญ่ว่าซั่นพ่อใหญ่ผู้ว่าซั่น
พ่อใหญ่ก็ได้ว่า
เฒ่าแล้วพะนะ
พ่อใหญ่ก็ได้มาแต่สื่อ ปกตินี่300แล้วก็เงินพ่อใหญ่ก็500พุ่นละ
ถ้ามีคนจ้างแสดงซาวหนึ่งไหวบ่ซาวเพลงไหวบ่
ไหวครับ
ไว้ค่ะ
พ่อดักซีหนูซ้อมไว้แล้วกี่เพลง
พ่อดังคะหนูซ้อมไปแล้ว 80 เพลงนะคะ
ป้า
อยาก
80 เพลง
ใจไหวบ่ค่ะ ว่าเอาแค่เดี๋ยวเอาพ่อซื้อขนมอิ่มนี่แหละ
เออ
อิ่มเจ้ากินอยู่เบิดมื้อเนาะ
ฟังแล้วเป็นเสียวๆจังเลยดอกคันมากินอิ่มเนี่ย
กันอิ่มนึงนี่เนาะ
ยิ้มบ่เป็นนี่แล้ว
เลยนะคะ
ยังอยู่พอแดงยังอยู่
พระเจ้าใหญ่ลือชัยใครใคร มีท่าด้วยนะคะ อันนี้ท่าสิพี่
เออ
ต่อหน้าต่อตาเลยเด้อ
ขายหนาสิพีแล้ว เออ
ต้องเข้าไปเบื้องหนังเด้อค่ะเด้อบ่ซั่นบ่น้ำนองที่ดารา
เราน้องที่ดารา
แม่นแม่นแม่นค่ะต้องเข้าไปเบิ่งในหนัง
เบื้องหนังเด้อค่ะจังสิ
ปัจจุบันน้องที่ดาราเฮ็ดทางเอียง
ถ้าแบบนี้นี่อีหยังเนาะต้องเข้าไปเบื้องหนังเด้อค่ะซั่นบ่น้ำที่ดาราบ่รู้เรื่องเด้อ
อยากเห็นธิดาลาวไปร้องเพลงนี้อยู่อเมริกาเด้อ
เออ
พี่ดา
เอ้า
กระสุดแท้แต่พ่อแม่ทางอเมริกาเสียอีหลาไปเมื่อใด
แต่ถึงไม่จอยนะคะ
ไม่ใจอีกแล้ว
ถึงไม่ใจก็
เป็นคนที่ลูกงามเลย
จอยนี่
ดีเจบอลบอกว่าแอบฟ้อนอยู่ครับพี่ดักโอ้เพิ่นกำลังฟ้อนอยู่นี่ดี
โอ้แล้วคนนี้จะสน
บ่แม่ถามข่าวพอดักกันนะพอดักฟ้อนถือบ่บังหันเลย
บาสรุป
อันพดังฟ้อนถือปะค่ะอันระวังบินด้วยค่ะเพราะว่าขนาดไม่ได้ฟ้อนหรอกรู้ว่า
ใส่ตะขาใส่ตะขา
ใส่แต่ขาสิ อ่ะดูท่าสิพี่นะคะสงสัยพดังจะฟ้อนแบบนั้น อันซ่อมไปเพื่อนเสียงซ้ำลงไปเนี่ยแข็งจุกจุกจุก จุกสินะว่าได้ว่าได้
เจ้าบ่เป็นเนาะ
ท่าฟ้อนนี้เป็นท่าฟ้อนที่สุภาพบุรุษสุดซอยนะคะท่าฟ้อนที่อ่อนนุ่มนะคะนี่มาเป็นแข็งจุกจุกสิเด้
อันนี้ผู้ชายเนาะก็ต้องเฮ็ดท่านี่ก็เป็นเฮ้ยแม่
ผู้ชายต้องฟ้อนท่านี้ค่ะ เป็นท่าน้ำมงเรา
เฮ็ดได้ไหน
นี่หนึ่งสองสามหนึ่ง
โอ้ยแต่แม่น
สอง สามแล้วก็หมุนจะสิ
บ่แม่นเล่า
อันท่าซ้ายด่าไปอยู่
เออ
ท่าซ้ายด่าไปยังไง
เอาสิผู้ชายกันเอาขึ้นหันบ่
เออ
ธิดาลาว Welcome to USA
วูคัมเซลไทยแลนด์
บูคำเทล
Thank you จ้ะ Thank you so much จ้ะ
Thank you so much ค่ะ
ค่ะ โอ้เป็นตาหอดอยู่ดอกเฮาหอดอเมริกาคักๆแล้วเฮาบัดนี้
หอดแท้ๆแล้วเนาะ
คุณลุงสุพิพัฒน์บอกว่าสู่เด้อธิดา ตอนนี้แชร์ไปในกลุ่มคนไทยในไต้หวันให้แล้วสามกลุ่มให้และเด้อ
โอ้ขอบคุณค่ะ ขอบพระคุณทุกกำลังใจล้นหลามนะคะ แต่พวกเราบ้านศรีวิไลจะไม่ท้อค่ะ จะพยายามเก็บหอมหอม
เดี๋ยวหอมหอมพี่ปีก็
แม่จอยว่าอะไร
แม่ให้มาลัยเด้อ10,000โอ้
โอ้
จริงเหรอเนี่ย
แม่จอยโอนมาลัยให้10,000เลย
ขอบคุณค่ะ
จริงเลย มือตึ๊บ
ไม่สิพี่อีกคน
แล้วบอกว่าโอนมาลัยให้200คะแนนนะคะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณแม่จอยมากๆนะคะ ที่คอยสนับสนุนทุกสิ่งทุกอย่าง
เห็นว่า มีแม่จอยคือเกทับสิทธิกับแม่เจี๊ยบแท้ มีแม่
ไอ้กินน้ำเลยเด้อผักบุ้ง
นี่เหมือนกันไหมล่ะ
กินน้ำลวงแล้วเนาะ
ขอยิงคุณแม่ผมเป็น
เฮ้ยแม่เจี๊ยบแม่เจี๊ยบแม่ห้างเลยมาค่ะแม่เจี๊ยบก็ไปหาเอาพ่อห้าง
ว่าดีเลย
เอาสิบอกแม่จอยหาให้แม่เจี๊ยบเนี่ย
ให้แม่เจี๊ยบเลยค่ะ
ตะกี้คือว่าอีหลาสิเลี้ยงแม่เองคือว่าอยู่
โอ๊ยความจำบดีเท่าไหร่นะแค่หัวความกันขอบคุณเฮงเซ่เฮงใจจาก
แห้งเสีย
แบบภาษาลาวเฮงเซ่เฮงใจจาก
เป็นตะซี่
พ่อแม่แม่
แห้งเสียแห้งเจอ
เฮงเซ่เฮงเจอจากอันพ่อพ่อแม่แม่คนลาวทั่วประเทศทั่วโลกด้วยค่ะขอบคุณค่ะอะไรนะคะพ่อเมื่อมองพาหมุนคิดถึงอุบลบ้านแพนแพนนะคะ
บ้านแพง
บ้าน
เอาบ้านอีหลาสำเนียงสำเนียงนี่เตี๋ย
ใช่ค่ะ
พ่อดักบอกว่าแม่เจี๊ยบจะได้คนเมืองนอกเนาะธิดา
โอเค
ใช่ค่ะ จะได้คนเมืองนอกค่ะ นอกป่านอกเขา
เหงาโอ้ยแกงแม่แล้ว แกงแม่เจี๊ยบแล้ว
เนี่ยถ้าแม่ได้ผัวน่ะ
แม่เจี๊ยบยังบอกว่าผัวถูก
สิเอิ้นสิพีมาก้นซอยได้
บ่รู้สิบ่เอิญไผนอกจากรู้สิเห็นบ่ง
เห็นบ่เห็นบ่
เห็นวงนี่เอิญแท้
เอิญแท้
เห็นบ่งว่าแสดงเอิญดอกแรกก่อนได้ยินแต่เสียง
ธิดาเราเป็นคนตลกที่ร้องเพลงได้นะคะ
ได้ยินว่าตาอ่านมาอย่างไร
เป็นตลกที่ร้องเพลงได้นิดหน่อย
หัวดีต้นที่ไปยำเนี่ย
เฮาสิเอาหัวมาออมไว้ถ้าปรึกษากับพี่อุ่นตุนอยู่ท่านได้ตกลงกันอยู่
อ่ะ
ว่าอันว่าสิตกลงพี่อุ่นตุนว่าโอ้ยต้น อันสิไปทางหญ้าสิเฮ็ดสวนของคุณอย่ามาเห็นของกันเด้ออย่ามาลักซิมของกันเด้อ
ว่าอยู่นี่ก็บอกกันรู้เรื่องบอกเขาอดทนกัน
แสดงว่ากันประจำแสดงว่าลูกแม่เดียวกันที่จะบอกกันรู้เรื่อง
แม่นค่ะแปลกแปลกๆเด้อ
นั่นแล้วก็แปลกๆประจำบอกกันบ้าง
เดี๋ยวพรุ่งนี้ เดี๋ยวมาโน่น
มีอะไร
ว่าไม่สิเปียงเครื่องสำอางหนึ่ง เอาที่ดินหมอโทรไอเสียพอละ
หนาใหญ่โพดเด้
หนาใหญ่โพด คนหนาใหญ่นี่ เกิดมานี่ ทุกข์ก็ดีเด้
เปียงเครื่องสำอาง
เปียงขี้เปียงเครื่องสำอางผม
บอกอีหลีบอกใส่ยายน้ำบ่นี่
บ่ได้บ่ได้ว่า เอ้ย
ยายบ่ได้ท่าเด้อ
บ่ได้ท่าเด้อบ่ได้ท่าเด้อท่าได้กี่มันหมอเด้อ
นะคะ ก็ยังไงก็ขอขอบคุณมาลัยน้ำใจแล้วก็ขอบคุณทุกการติชมด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจด้วยนะคะ
เอาผู้ใดอยากเห็นอันนั้นซิดพีเคน้องธิดาลาวแต่งหญิงนี่สวดๆมาเนี่ยแล้ว
เออสวดๆด้วยค่ะ
ครั้งแรกที่โอนมาลัยให้ลิงน้อยถึงสิบ่หลายแต่กะเป็นครั้งแรกค่ะ
ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ ถึงแม้อันพ่อแม่อาจจะคิดว่ามันเล็กน้อยแต่สำหรับน้องธิดาเราและบ้านศรีวิไลเราคิดว่ามันเป็นปึกเลยนะคะ
เอ้ยเว้าเป็นค่ะ
ว่าบอกเป็นแหละ
เรา
ไม่มีใครยอม
เรื่องมัน
เอานี่ก็ได้ค่ะเอา
ไม่เจี๊ยบประยานบ่ได้เนาะยานขายหน้า
น้องเสียง ดีจ้า
อืม
ติดตามอยู่นะจ๊ะ
น่าจ๋า
อะไรจ๊ะ
น่าจ๋า
ลูกไผ่ลูกไผ่นะเพิ่นถาม
มันเป็นเจ้าของเด้น่าจะ
หนูอยากรู้ว่าตอนนี้คุณพี่นินจาอยู่ในนี้ไหมคะ
เอาเอิญหาเบิ่งทีละ
คุณพี่นินจาคะ อยู่ไหมคะ
อืมเอินหาพี่นิจาเพิ่นละ
ถ้าอยู่ก็คิดถึง
อืม
แล้วยังไงต่อ
อยากกินอันครอบแคทโบ อะไรนะคะที่ คิดแคทอยากกินคิดแคท
ขอแคบเงินก่อน
ครอบแคท
ขอแคบไปที่เป็นยางอย่าไปตองกันแล้วขอแคบ
คิดถึง
ตายทันเลย
คิดถึงอยู่นะคะ ไม่เห็นคุณพี่นินจาหลายปีแล้วค่ะ
หลายวัน
เอ้ยหลายวันแล้วค่ะคิดถึงนะคะ
คุณเขาตา
เจี๊ยบสวยน่ารัก
เอาขอบคุณค่ะ
อย่าว่าสาวแต่ลูก
ในบัตรประชาชนเขาก็ว่านอสออยู่
นั่งสาวอยู่
แม่
เอาสาวกับสาวสัตว์
สาวแล้วเนาะเฮือ
ที่ดาเล่าคือผู้ให้แค่เอาคู่วางสัตว์
ใช่ล่ะ
ฮะ
ใช่ล่ะ
นั่นดี
พ่อดักบอกว่าธิดา ไลฟ์ in USA อยากเห็นเด้เอาเพลงแม่ฮันนี่ไปโกอินเตอร์อเมริกาเลยลูก
โอ้
ได้เลยค่ะ
ได้เลยค่ะ แต่ต้อง
เฮ็ดจังได๋สิได้ไป
ปรักกันจังไหน
ฝากพ่อดักค่ะ พ่อดักคะฝากเนื้อฝากตัวหน่อยนะคะหวังว่าหนูจะได้ไปนะคะ ฝากฝังด้วย
ฝากเนื้อฝากตัว
ฟังอยู่สิ
เอา
เนื้อฝากตัว
ฝากซื้อแล้วพอฟังเลย
เอาฟังเลย
ฝากบ่ได้ ฝากเนื้อฝากตัว
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ โอนมาลัยไปให้แล้วด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ
ให้ไปนู่น
เสียงเพิ่น
ขอบคุณทุก ขอบคุณมาลัยน้ำใจจากพ่อพ่อแม่แม่แล้วก็ขอบคุณทุกกำลังใจด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
โอ้ย อันนี้เฮาตัดเอามา เมื่อคืนก็เบิ่งไลฟ์สดแล้ว FC พี่น้องเอ้ย นั่งเบิ่งไลฟ์สด แล้วก็เลยแบบเห็นช่วงที่อีหล่าพูดคุยกับแฟนเพลงแฟนคลับเนาะ มันม่วนแหม มันตลก มันแบบว่าฟังแล้วมันแบบได้ยิ้มได้หัว ก็เลยเอาเฉพาะช็อตที่พูดคุยกับ FC มาให้ฟัง ช่วงร้องช่วงลำ ถ้าผู้ใดอยากฟังก็ย้อนไปเบิ่งในเพจภูศรีวิไลเด้อ ในเพจภูศรีวิไลก็เข้าไปฟังช่วงอีหล่าลำร้อง มีแต่เพลงม่วนๆ มีแต่สุดยอดดีๆ มีแต่คนเสียงดีๆ แต่อันนี้เฮาก็เลยแยกเอาเฉพาะช่วงที่อีหล่าพูดคุยกับแฟนคลับมาให้ฟัง มันได้ฟังแล้วมันได้หัวได้ยิ้มแหมพี่น้อง มันแบบหายเมื่อยเลย ก็เลยตัดช็อตมาต่อให้พ่อแม่ FC ได้ฟัง หวังว่า FC ทุกคนที่ได้เห็นคลิปนี้แล้วสิได้ฟังแล้วก็นั่งยิ้มแบบมีความสุขกันเนาะ ได้พอได้ยิ้มได้หัว ก็หวังว่าสิมีความสุขกันทั่วหน้าที่ได้เบิ่งคลิปนี้ แล้วก็ฝากกดติดตามช่อง แล้วก็เฮามีหยังใหม่ๆ เฮาก็สิมารีแอค มาบอกมากล่าวมาเสนอให้พ่อแม่ FC ได้ฟัง สำหรับมื้อนี้สวัสดีค่ะ